สวัสดีครับ พี่น้องที่คอยติดตามตะนุ่ยครับ นี่พามาใส่ตุ้มกุ้งเขายังมือเลียง ตุ้มกุ้งแบบสานเอาครับมันตะข่ายเฮ็ดเอาครับตะข่ายพลาสติกมาเฮ็ดเอาครับ คอยติดตามการใส่ครับตั้งใส่ไว้ได้ซื้อเลยครับผม มาครับนำไปเบิ้งครับ ว่าใส่หน้าใดครับ นี่ครับน้องที่ใส่มานี่ครับ ย้ายน้องครับย้ายน้อง พี่น้อง นี่ครับ กับตุ้มแบบนี้ครับตุ้มพลาสติกครับ เฮ็ดเอาครับพี่น้อง สานเอาครับ เลยครับตั้งเลยครับ เนี่ยครับ ตั้งไว้นี้เลยครับเอาไม้ซักเอา เดี๋ยวครับหาวิธีมัดก็ครับ อืม เนี่ย โอ้ นะครับสมมติสิบห้าหลังครับนี่ครับ ตุ้มครับตุ้ม ตุ้มตะข่ายพลาสติกเฮ็ดเอาครับ มีฝาปิดมันใส่เหยื่อครับย่อนลงไปเลยครับ ใส่ขวดพลาสติกครับทางเข้า นี่ครับ เห็นไหมซักลักเอาครับพี่น้องมัดใส่ก็ได้ครับ โอ้ทางกับเงินครับ จั่วนี่ครับ นี่ครับ ใส่ไปนี่ครับ โอ้ยลมขี้ตมครับขี้ตมพี่น้องขี้ตม โอ้ขี้ตมเลิกครับนี่ครับการใส่ครับ นี่นะครับพี่น้องนะ ไปครับ หิ้วมาเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวใส่เบื้องสามหลังครับพี่น้อง ใส่เบื้องสามหลัง โอ้ดินถมไหมครับที่ตมลาย อืมครับ แล้วก็มัดไว้เลยครับ โอ้ขึ้นยากครับพี่น้องโอ้ย โอ้ยนี่ครับ หนึ่งสอง สามครับ ไปจังเบิ้งมื่นเช้าตอนยามครับ อ๋อครับพี่น้อง ตื่นเช้าวันนี้ สายแล้ววันนี้ครับ พอดีมีธุระครับ เอามายามเบิ้ง ที่ดักกุ้งเฮาครับ เป็นแนวใด ที่ดักกุ้งรุ่นใหม่ครับ เห็ดไว้แต่ปีไก่ครับพี่น้องตัวนี้นะ เป็นแบบ พลาสติกครับ แต่ก่อนเราก็ใส่ขวด ใส่ พลาสติกครับ โอ้มีโตครับพี่น้องผมนะ โอ้โห มีโตมีโตพี่น้อง บื้ย พอได้ครับพอได้พอได้พี่น้องพอได้ครับ โอเค โอเคครับโอเค โอเคครับ ในหลังต่อไปครับ พี่น้องเบื้องสองหลังสุดท้ายครับ ท้ายเหมือนมันยาวตัวนี้ก็ยาวแล้วครับคลิปครับโอ้ สิบกว่านาทีอยู่ไหวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เอาไม้โอ้ความซ้ำพี่น้องเอ้ย ความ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 รุดไม้ครับรุดไม้รุดไม้โอ้รุดไม้อีกแล้วพี่น้องมากินมันนี่ ได้อยู่ครับได้อยู่ มีโตพี่น้องมีโต คุณนะ พี่น้องพี่น้องเต็นอยู่นะคุณนะมีโตครับ โอ้ นี่ได้ใส่ไม้เกาะครับเสี่ยงเสี่ยง ลงไปแบบต้มเลิกกับพี่น้อง มันดินถมไม้ครับ ฝั่งนี้ก็จะเอาดินมาถม มาหลังสุดท้ายครับพี่น้อง นี่ครับหลังสุดท้ายพี่น้องหลังสุดท้ายลงเลยพี่น้องลงเลย นี่ครับหลังสุดท้ายครับ เบิ่งดูเป็นยังไง มีโตคือกันครับ เขาดีด้วยพี่น้องเด้อ กองห้อยคออยากสั้นแน่เด้อ หลังสุดท้ายก็มีโตพี่น้องคุณนะ โอ้มีโตครับคุณนะ เดี๋ยวให้เบิ้งเดี๋ยวให้เบิ้ง เดี๋ยวหอยครับพี่น้อง เดี๋ยวจะเปิดให้เบิ้งครับพี่น้อง นี่ครับมีโตครับมีนะคุณนะโอ้ย โอเคโอเคครับพี่น้องโอเค นี่หัวเนื้อ ไปครับเก็บ นี่เป็นดินถมไม้ครับก็จะเอาดินมาถมหนอง คุณนะโอ้ นี่ครับหลังนึงครับอันนี้ก็โอเคอยู่ได้ครับพี่น้องเอ้ยคุณนะ โอเคนะ คุณนะครับ กุ้งกุ้งครับ เต็นอยู่ตรงด้านด้างอยู่ข้างในผม ไปพี่น้องไปซ้าย คุณแล้วครับตั้งเรียงมาอยู่ครับผม สิบบาทครับ พอได้กินพอได้กินพี่น้อง โอ้ยคุณนะ หลังนี้ครับ พี่น้องเบิ่งด้วยครับเด้อนี่ครับหลังนี้ โอ้ยคุณนะ โอ้ ตุ่มน้อยๆหนึ่งครับ ตุ่มน้อยๆหนึ่งครับพี่น้องเอ้ยดีฮะ การเอาอันเอาตะข่ายมาเฮ็ดเอาพี่น้อง อย่าเตะไปจะมักทรงใดครับ ไปครับไป ยาวไปครับ อันนี้ครับมาเทเบิ้งพี่น้อง นี่ เทเอาครับ ได้กินอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
กุ้งมันตัวใหญ่กว่า
เต็นออกก็มีครับนี่
กุ้งมันหนองตัวใหญ่กว่าหนองนั้นนะ
นี่ครับโอ้ย เห็นออก มันรู้ออก บ้าพี่น้องเอ้ย เตรียมเตรียม นี่ครับ เมื่อกี้หลังอีกแล้วนี่นี่นี่เสียกเลย ครับนี่ แต่หลังบ่ธรรมดา ดูเนาะ นี่ครับ โอ้มีแต่ห้ำในหัวปะเนาะ นี่ครับพี่น้องโอ้ แลมอยู่แล้วครับมื้อนี้ฮะ โอเคแล้วครับนี่ ดูนะ ที่ดักพลาสติกครับที่ดักตะข่ายพลาสติก เฮ็ดเอาครับพี่น้อง นี่นะครับ อืมขึ้นไปขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวนาทีแล้วอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ นี่ครับพี่น้อง โอ้ ไปลึกไปลึกครับ โอเคครับ ไปอยากเฮ็ดกะตามนี้นะครับเด้อเบิ่งในคลิป มีคลิปอีสานบ้านพรครับเป็นคนเฮ็ด เฮ็ดตัวอย่างครับ ให้เครดิตคลิปเพื่อนครับอีสานบ้านพรครับเข้าไปเบิ่งครับวิธีเฮ็ดหรือพี่น้องสิหาซื้อตามท้องตลาดก็มีครับ นี่ครับ ตุ้มกุ้งครับ ตุ้มกุ้งตุ้มกุ้งพี่น้องตุ้มกุ้ง นี่ครับ มันมันครับขอบคุณทุกกำลังใจทุก เอฟ ซี ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ตานุ่ยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำมาหากิน
ไปเข้าห้องน้ำสายแล้ว
นี่ครับพี่น้องหมานครับหมานคือเก้าครับตุ้มกุ้งกันเลยสวัสดีครับ